คำเตือน คลิปนี้สร้างเพื่อผู้ใหญ่ ทำเพื่อความบันเทิง เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซียนโก๊ะ โต๊ะสะเทือน ประจำวันที่ 27 กรกฎาคม 2565 นะครับ วันนี้เราก็มากันที่เกม PG กันเกมค่าย PG กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ไปที่เกมไดโนเสาร์กันดีกว่า วันนี้ผมพกทุนมาที่ 25,000 ครับวันนี้ เกมอาณาจักรจูราสสิก เราไปดูมันจะจ่ายแล้วบอกวันนี้โอ้ยพกทุนมา 25,000 ต้องเบ็ด 30 บาทแล้วจังหวะเนี้ยผมว่า สวย โอ้โห มาถึงก็แตกเลยครับ ไหลรัวๆเลย ใครอยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับ เว็บ ยูฟ่าไลท์ 24HR นะครับ มีโปรโมชั่นมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะคืนยอดเสียสูงสุด 2 บาทต่อเดือน รับได้ทุกวันที่ 15 และวันสุดท้ายของเดือนนะครับ แล้วก็ยังมีโปรแนะนำเพื่อนอีกนะครับ แนะนำเพื่อน 3 คนรับแก้วยติ 1 ใบ แนะนำเพื่อน 5 คนรับเสื้อกีฬาไปเลยครับ 1 ตัว ไม่ต้องใช้ค่าใช้จ่าย ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเลยนะครับ โอ้โห แล้วยังมีโปรโมชั่นอีกมากมายอยู่ในกลุ่มที่เด็กฟุตบอลนะครับ เดี๋ยวผมหมุนไปให้ดูก่อน 10 ทีแล้วเดี๋ยวผมซื้อโชว์เลย ดูไปเลยว่ามันจะจ่ายเราหรือเปล่าวันนี้ สวย ยาวไป สวย เคแถว 2 คิวแถวแรก สวย แตกยับ สวยครับ สวยครับ สั่น โอ้โห ข้างบ้านใช้เน็ตอีกแล้วครับ โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ต้องบอก เดี๋ยวผมต้องให้ลูกน้องไปบอกข้างบ้านก่อนนะครับ ว่าให้ปิดเน็ตก่อน ผมอัดคลิปอยู่ เอ้ย แรงเกิน แรงเกิน ยังไม่มาอีก แรงเกิน เองก็แรงเกินครับ บางทีอ่ะ ยัง หายเงียบ ยังนิ่งอยู่ สั่นอยู่ครับ หนาวดิ สั่น อ้าว จะมาหรือเปล่า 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 ยาวไปครับ ยาวไปวันนี้ ยาวไปครับ 25,000 เราน่าจะอยู่ได้อีกยาวครับ ถ้ามันยังสั่นอยู่อย่างนี้ สั่น สั่น หนาวดิ หนาวดิ โอ้โห เน็ตหลุดครับ เน็ตหลุด รอแป๊บหนึ่งนะครับ สวย มาแล้ว อ้าว คุณหลอกดาวแล้วบอกมาแล้ว โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย อ๋อไม่มาละมาหน่อย โอ้ ผมขอหมุนใหม่รอบหนึ่งครับ แล้วเรามาดูกันโอ้ยนี่ไงผมว่าแล้วมันต้องมาคิวสวย คิวแถวแรกปั๊บเขาให้โอ้โหซื้อเลยดีกว่าโมโหเบ็ด30 บาท 2,250 เรามาดูกันว่ามันจะจ่ายเราหรือเปล่าครับ โอ้ย scatter มากี่ตัวครับลุ้น scatter ก่อนมา11ตัวเลยเหรอ โอ้ย มาอีกไหมมาอีกไหมมาอีกไหมโอ้โห6ตัวครับนอนๆกับ12หมุน ไปเราไปกันเลย สวยครับเก็บคูณไปก่อนนกกระจิบมาสวย ไปกันต่อครับไปกันต่อ คูณ2ครับตอนนี้อยู่ที่คูณ2สวยได้เพิ่มมาอีกครับได้เพิ่มมาอีก ไม่เป็นไรครับเรายังได้เพิ่มมาอยู่ ไปกันต่อปั๊บโอ้ย ไปครับไปครับ โอ้ยไหลเพลินเลยครับ นี่ไงเป็นไงโดนดอกนี้วายครับคิวแถวแรกสวย ไปกันต่อเลยครับไปกันต่อกันไปกันต่ออีก8หมุน ปั๊บห้อยไปต่อครับไปต่อ มาดโอ้โหได้เพิ่มมาอีก1หมุนครับ ไปกันต่อครับอย่าไปเยาะ ป๊าบก็ให้นี่ไงครับโอ้ยปืบก็ให้นี่แน่ คืบไปอีกทีนึงสวยครับโอ้โห อีกทีนี้ป๊าบก็ให้โอ้โห 2,000 กว่าได้กำไรมาแล้วครับกำไร เราจะได้สร้อยคอกันหรือเปล่าครับวันนี้ จะได้แต่กำไรเหรอครับวันนี้ เอาหมุนอีกแก โอ้โหข้างบ้านใช้เน็ตครับ ต้องขอประทานอภัยด้วย ผมต้องไปบอกข้างบ้านปิดเน็ตก่อนนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหมุนยาวอีกแล้วครับหมุนยาวอีกแล้วสงสัยจะแตก สงสัยไดโนเสาร์จะแตกแต่เช้า โอ้ยมาแล้วครับยาวเลยทุน 25,000 เราคงจะเล่นได้ชั่วโมงกว่า ถ้ายังหมุนอยู่อย่างนี้อยู่ งั้นผมขอหมุนโหลดไปอีกทีหนึ่งแล้วกัน เพื่อความรวดเร็วว่องไว ไปเลยครับ ไปเลยครับไปเลยครับ ไม่ต้องพูดเยอะครับเจ็บคอ ไปเลยครับ ไปเลยครับผมไปเลยโอ้ขนาดหมุนอย่างนี้มันยังไม่มาครับโอ้ไดโนเสาร์เราจะแตกให้เห็นหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ไดโนเสาร์ก็ทำกับพี่แรงเกิน เฮ้ยมาแล้ว มาแล้วหรือเปล่าลองหมุนดูอีกทีนึงปาบเขาให้ เฮ้ยมาแล้วครับมาแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นกันแตกเปล่าปาบโอ้ยยังไหลอยู่นะครับตอนนี้ไหลไปที่คูณ12รางวัล เมกาเปล่าปาบโอ้โหรางวัลเมกา 2,899 บาทนะครับ โอ้ ไปกันต่อครับ อุ้ยไหลต่อครับอยู่ที่คูณ 9A โอ้โห A มาเราเกิดครับช็อตเนี่ยแค่นั้นแหละ ไปกันต่อครับอีก5หมุน ปาบให้โอ้โห คูณ11แล้วครับ ไปกันต่อไปกันต่อ อุ้ย พันกว่าอุ้ยเคอีกอุ้ย Y 2ตัวอุ้ยแถว2กับแถว3ปาบให้ โอ้โห ไดโนเสาร์แตกครับโอ้โห อู้ยมาอีก 3,033 บาทนะครับไปกันต่ออีก3อีก4หมุนโอ้โหได้หมุนเพิ่มมาด้วยครับโอ้โห ไปกันต่อครับ เฮ้ยได้หมุนเพิ่มมาอีกโอ้โหไม่เสียเปล่าไม่เสียเปล่าไดโนเสาร์ โอ้ยตอนนี้กำไรเรามา 4,000 แล้วนะครับตอนนี้โอ้ยมาอีกครับนกกระจิบ โอ้โหเอมาอีก เจมาดิโอ้ยไม่เป็นไรครับยังได้หมุนเพิ่มอยู่ปาบให้828 บาท เรายังได้หมุนเพิ่มอีก1หมุนนะครับไปกันต่ออีก3หมุนมาดูกันมันจะแตกก็เปล่านะครับใครที่อยากเล่นเว็บเดียวผมนะครับยูฟ้าไลท์24 HR นะครับรีบมาสมัครเลยนะครับมันกำลังแตกเลยนะครับ ไป อุ้ยโหมีวายคูณ18แล้วครับ แตกเปล่าโอ้ยขอทีนึงขอช็อตนึง ขอช็อตนึง โอ้โห มาให้เราซื้อ 2,200 โอ้โหแตกมา 7,000 นะครับ โอ้โหแตกดีจัด วันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่อยากเล่นเว็บเดียวกับผมนะครับอยู่ฟ้าไลฟ์24 HR นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ